โยมาอยู่กันในเกม Rogue Company กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวพาไปเล่น skin ปืนสุดโหดนะครับโคตรเท่อะ skin ปืนได้มาใหม่จาก Battle Pass นะครับนี่นะ เป็น skin Inferno Positron นะครับผมนี่นะ ตามนี้เลยเป็น skin ปืนแบบใส่ได้กระบอกเดียวนะครับ กระบอกไหนกระบอกนั้น มันใส่กับกระบอก เอ็ม แอล เอ็กซ์ Mark โฟร์ นะครับผมนี่นะ ดูดิรูปร่างก็อย่างเท่แล้วนะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ ปืนนี่นะครับ ใส่ได้แค่กระบอกนี้กระบอกเดียวนะปืน มันจะมีเป็นขั้นนะครับ อันนี้ขั้นแรกมันก็ประมาณนี้ มันกดดูตรงนู้นตรงไหนแล้ววะ นี่ขั้นเต็มมันก็ประมาณนี้นะครับ เห็นปะเนี่ยโคตรเท่อะดูดิ จะเท่ไปไหนปืนกระบอกนี้ดูดิ โอเค เดี๋ยวไปลองดูในเกมมันสักหนึ่งตานะครับ ว่ามันจะเท่ปานใด โอเค จัดไปโหมด Strike Out แล้วกัน โอเค ลุย โอเคครับผมมาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อยู่กันในด่าน Skyfield United Arab Emirates นี่นะครับ ปืน เอ็ม แอล เอ็กซ์ Mark โฟร์ กระบอกนี้นะ นี่นะขั้นแรกมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นปะ ขั้นสองพอเราอัพมามันก็จะมีเป็น เป็นอ่าเป็นเป้าอ่ะ เป้าเล็งแบบไฮเทคหน่อยนะครับผม โอเคมา ลุยกันเลยปืนกระบอกเนี้ยผมบอกเลยสวยนะครับผม เท่ด้วย สวยด้วย แล้วปืนมันก็ยิงดีด้วย พอเรายิงมันจะมีเป็นแบบ เห็นปะ เห็นปะมันจะมีสีส้มขึ้น แล้วก็มีสายไฟฟ้าอะไรขึ้นมานิดนึง โอเค โคตรชอบอะผม เดี๋ยวมารอดักก่อนละกัน ด่านนี้ก็เล่นยึดด้านบน โหมด Strike Out นะ อยู่กับตัวดิมมา ดิมมาตัวยิงบอม ตัวนี้มันสามารถยิงบอมได้นะครับ ยิงทิ้งบอม โอเค ไม่เห็นคนเลยอ่ะ โอเค ตายห่าหมดละ นี่ไง เนียนมากๆ มันบอกมันเนียนตรงไหน กูยิงมันไม่โดนเลยเหรอ ใครยิง อะไร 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 นั่งย่อ นั่งย่อพ่อมันตาย โอเค ยิงเพื่อนผมแล้วนั่งย่อครับผม อุ๊ย โอ้โห ไม่ทันตั้งทัวร์ ไม่ได้ทันตั้งทัวร์เลยเมื่อกี้ มาแบบโอ้โห ระยะพาวโคน มา ปืนเท่ๆแบบนี้จะรออะไรเยอะ เฉียเอ้ย ทีมฟูไม่เข้าไปยิงวะ สวย อะไรเนี่ย แล้วกูไม่ยิงวะ โอเค เอ้า โอ้โห ไปแลกกันอีก โอ้โห อะไรของกูวะเนี่ย โอเคครับ ปืนไม้เป็นขั้นสามนะครับผม เดี๋ยวอัพปืนให้เต็มก่อน นี่ขั้นสามมันก็มีแบบไอ้ศูนย์เล็งขึ้นมาเพิ่มมา แล้วก็มีกล้องเพิ่มขึ้นมานะครับ เอาไป ระเบิดกูรู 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 โอ้โห ไม่ตาย โชว์โง่ละกูสิบห้าตัวพอครับผม แต่ทีมเราก็ทรงเหมือนจะแพ้ด้วย แล้วกูก็เสี่ยงมาโชว์โง่อีก โอเค ทรงเหมือนจะชนะก็ได้นะ แต่มันมันจะแพ้ไง มีคนอยู่ด้านหลัง ยิงช่วยกูดิ เอาเพื่อนไปไหนวะ สวย อุตส่าห์มาเป็นตัวล่อให้ ตัวล่อพ่อมันตายเหอะ เฉีย โอเค ไม่ได้เข้าไปยึด โอ้โหตายละ อะไรวะ ผมเบื่อนะเนี่ย เพื่อนทีมเล่นแบบเนี้ย ทีมนั่งแอบอะอะไรก็ไม่รู้นะครับผม โอเค รอแพ้อย่างเดียวเล่นแบบเนี้ย เล่นรอแพ้นะครับ เขาเรียกว่าพวกใจปลาซิว พวกใจหมา พวกใจหมาเล่นแบบนี้นะครับ รอแพ้อย่างเดียวเลย เล่นไม่สู้เลยนะ โอ้โห ปืนแม่งแรงไปไหนวะ เดี๋ยวรอเลือกกุลีแป๊บ กูกลัวตัวหลังเข้าจัด รอเลือกกุลีแป๊บ แป๊บซี่อ่ะ รู้จักหรือเปล่า แป๊บซี่ มา บอกว่าแป๊บซี่ ทรงจะชนะได้นะ เดี๋ยวรอก่อน อุ๊ย ตกใจ กลัวหลังเข้า กลัวหน้ามา มาครับผม ผมรอตรงนี้แล้วกัน ปืนนี้ต้องอัพให้เต็มถึงจะยิงมัน มีคนมา มึงยิงกูไปกี่ตัว ไอ้วัว ไอ้วัว มา ไอ้วัวตายไปหนึ่งครับผม รอไอ้วัวก่อน เฮ้ย มันอยู่ตรงนู้นหมดเลยเหรอ เดี๋ยวผมยิงบอมช่วยปะ ไม่ต้องยิงหรอกมั้ง ถ้ามันขึ้นค่อยยิงนะครับผม ทรงจะชนะมาละ สวยงามเพื่อน เออ ต้องงาน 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 ต้องกอบพังงาน โอ้ ลงไปก็ล่วงดิครับ ไอ้มะม่วง ไอ้มะม่วง ไอ้มะม่วงเนี่ย ไอ้มะม่วงตัวนี้แหละ มันยิงวัดกับผม มันจะมายิงวัดกับผม ไอ้มะม่วง นี่นะปืนเราเห็นปะ โคตรโหดอะปืนกระบอกเนี้ยโคตรเท่ด้วย โอเค ต่อ มาครับผม ไอ้มะม่วงนะมันห้าวจัดจะมาวัดกับเรา นี่นะครับ ขั้นสามประมาณนี้ มีศูนย์เล็งมาสองอัน เพิ่มกล้องมา เพิ่มที่จับมาครับ เอาขั้นสี่ดู ขั้นสุดท้าย เพิ่มศูนย์เล็งมาสามอัน แล้วก็แบบอะไรด้วย ปืนมันจะใหญ่ๆขึ้นปะ จากดูด้วยสายตานะ ประเมินคร่าวๆด้วยสายตา โอเค ทีมเราก็ใช้ได้อยู่ แต่มันชอบแอบอะดิ ชอบใจมาแบบทีมแบบเนี้ย มา แต่ก็ชนะก็ดีละ ดีกว่าแพ้ ขอสิบห้าตัว จะถึงหรือเปล่า ขอให้จบไปภายในราวเดียวเลยอะ เจอหนึ่ง เจอหนึ่ง ผมรอ ผมรออยู่แล้ว ผมมาตัวเข้าหลังครับผม โอเค ชุบมา ชุบมาให้กูยิง โอเค ดักไป โอเค เฉีย ดักสิครับ เสียหลักไปดิ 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 ลักแลน มึงไป ไปยึดดิ ใครก็ได้ไปยึด มึงก็โง่อีกแล้ว โง่อีกแล้วนะแก้วตา แก้วตาดวงใจ ไปละกู อยู่ตรงนู้นตัวหนึ่ง ตรงนี้ตัวหนึ่งด้วย ตาย อุ้ยไม่ตาย เฉีย ตายยากแท้ ยากแท้ยากเทียม เพื่อนยากเพื่อนแท้ เพื่อนแท้เพื่อนเทียม โอเคตาย โอ้โห ควายดูมันควายดูมันควาย ดูตายายมันดิ ทรงจะแพ้นะครับราวนี้บอกเลย กูยิงมาสิบสองตัวแล้วเพื่อนยังไม่ยิงเลย เพื่อนยังไม่ได้ยิงจิงเกอร์เบลจิงเกอร์บาวอะไรเลย มา รอแล้วกัน รอเลง โอ้ยโง่ปะวะ โง่ปะวะไอ้แค่นี้เอ้า หลังมาหน้ามีเพื่อนกูแอบอีกละ โหชนะมาเพราะดวงกันดิเมื่อกี้ แม่งเล่นแอบไม่มันเลยว่ะ เดี๋ยวกูบล็อกให้หมดเลยเดี๋ยว ผมไปแดกไป เชี่ยแอบทำเหี้ยอะไรนักหนาวะ ดูดิราวนี้มันไม่ได้ยิงสักตัวนะครับทีมผมยิงอยู่คนเดียวนะ โอ้ เล่นแอบกันเกินนะครับผมกลัวเกินเหตุ พวกเปรตเขาเรียกพวกเปรตเนี่ยพวกเปรตโอ้แย่งกูเอง เรื่องแย่งเอาไว้ใจมันเลย มันยังไม่ตาย โอเคตายไป กระสุนกว่าจะมา มึงช่วยไปยึดได้ปะ ยัดเข้เอ้ย โอเคต่อครับผมทีมควายกัน โอเคมารู้เรื่องครับผมเล่นแอบแบบนี้นะครับทีมทางเดียวที่จะชนะคือต้องให้พ่อมันมาแบ่ง ถ้าให้พ่อมันมาแบ่งอ่ะทรงจะชนะได้อยู่ ไอสัตว์แอบจังเลยกลัวชิบหายแต่ละตัว กลัวรอแย่งอะครับ ที่มันยิงได้ไม่ใช่ไม่ใช่ฝีมือนะครับยิงได้เพราะว่ารอแย่งเขารอ last shot กลัว นะครับผมนั่งแอบรอรอ last เวลาเลือดเลือดตรงข้ามเหลือน้อยๆก็แย่งแม่ง นั่นแหละครับสไตล์ ไอ้พวกเหี้ยพวกเนี้ย เขาเรียกตัวเหี้ยสไตล์ตัวเหี้ยสไตล์จัดไป โอเค รอคนมา ขวานในมือพร้อมกำอยู่ พร้อมกำกำไร โอ้ทีมกู โอเค โง่ไปไหน โอ้โห มันมาตอนไหนวะ คือมันแพ้แล้วแหละราวนี้แต่ผมถึงสิบห้าตัวละ คือดูไปแล้วกัน อยากเล่นให้มันชนะเหมือนกัน ดูทีมดิ แบกไม่ไหวนะครับ ทีมแบบนี้ทีมแอบเนี่ย โอ้ <laughs> ผมบล็อกหมดแล้วด้วยบล็อกไปหมดแล้วนะ โอเค ปล่อยมันแอบกันต่อไป ก็เอาเท่าที่ไหวแล้วกัน โอเค กูก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก กูก็เอาเท่าที่ไหวอะ กูไม่ชุบ ตาย เอาโดนนี่หว่า โอเค เท่อยู่นะเมื่อกี้ ได้เรื่องเท่อยู่นะ ยึดก่อนแล้วกัน โอเค ขวานกูปาไปแล้วดิ ผมรอนี่ดีกว่า ตายห่าหมดละทีม เหมือนมีคนเดิมมาเลยวะ คนเดิมหรือเปล่า คนเดิมหรือคนเดิน โอเค รอขวานผมปาไปแล้วแต่ได้วะถ้ามาดักตรงนี้มันขึ้นมาผมปาแบบ กินนิ่มนะ กินนิ่มเหมือนปูไทยนะ ปูไทยใจหมา ปูไทยใจหมา โอ้โห ยิงไม่โดนว่ะ โอเค ก็ต้องแพ้กันไปตามระเบียบครับผม ที่ชนะมาได้คือดวงอะ กูบอกเลย กูก็นึกว่ามันจะเล่นดีไอ้สัส แต่ผมเห็นแรกๆอยู่แล้ว มันมันแอบจัดเลยอะ ดูดิ นั่งแอบไปให้เขายิงรอร้าน รอร้านซากนะครับผม เชี่ยอะไรนักหนาว่า ทีมมันเต็มไปหมดอะโอเค มาครับผมต่อ ทางเดียวที่จะชนะได้ก็คือตามที่ผมบอกเลยเฮียต้องให้พ่อมาแบก ไอ้เฮียเล่นแอบกันขนาดดูดิ มันยิงเพิ่มจากราวที่สองหรือเปล่าครับ ไอ้ตัวนี้ยิงมาตัวหนึ่งนะ ราวเมื่อกี้ทีมเรายิงไปได้แค่ตัวเดียวนะครับ คิดเอาละกัน ว่าโหดหรือเปล่า ไอ้ที่มันยิงได้นี่ไม่ต้องไม่ใช่อะไรนะ มันคือมันลัดเข้าทางนั้นแหละ ไม่เคยยิงแบบวัดหนึ่งหนึ่งหรอกครับ คือดูจากทรงดิมันนั่งแอบอยู่อย่างเดียวอะ จะไปกล้าสู้กับเขาได้ไง กูยิงมาสิบเก้าแล้ว โอเค ยี่สิบตัวมีให้เห็น คือทรงแอบอะทรงแอบรอล้านอะ ตายดีดิ อุ้ย ใครมาวะ อ๋อ แล้วเชี่ยนั่นตายได้ไง ตายไปดิมึง ตายไปดิมึง โอเค เชี่ยอะไรวะเนี่ย ใครมันเห็นกูนักหนา อือหือ ไม่ทันว่ะ โอ้ ตามนั้น ตามยถากรรมไป ตานี้ก็ต้องปล่อยกันไปครับผม แบกไม่ไหวจริงนะตานี้ ถ้าทีมผมช่วยยิงบ้างมันก็ดีนะ แต่นี่ไม่ช่วยนะครับ ช่วยรอรัด ช่วยแอบ คือเล่นอยู่คนเดียวอะ คงจะมันแหละแบบนี้ โอ้โหเผากูได้ลง โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอเค ไม่อาอาจจะไม่ค่อยสนุกนะแต่เนี้ยบอกเลยกูก็ไม่สนุกเหมือนกัน เล่นแบบนี้จะไปสนุกอะไรด้วยแอบอย่างเดียวนะครับไม่ยิงไม่ยิง
Let's see how they handle
ตายเดียวหน้าโง่โอ้โห เฮ้ยผมก็นึกว่าจะตามมาช่วยครับผมยังตามมานั่งแอบอีก กลัวขนาดไหนอะคิดเอาแล้วกัน
Not yet!
ครับ ขว้างระเบิดไป
Lethal out!
ไปไหนแล้ววะ โอเค โอ้โหตายยากจริงว่ะดูดิเชื่อผมยัง มันมันแอบรอลัดอย่างเดียวอะรอลัดผมอย่างเดียวครับที่มันยิงได้อะ กูถึงบอกไง โอเคเอาเกาะมันให้ลดก่อน เชี่ยเนี่ย โอ้โหตายสิครับทีมกูยังแอบไม่เลิกอยู่เลยอะ สามสิบตัวได้ปะ รู้แล้วว่าแพ้ละ มันแพ้ตั้งแต่ทีมกูนั่งแอบละไอ้ราวแรกที่ชนะได้คือแบบ ดวงดี ตายไปเลยหน้าโง่โอ้ยเจ็ดแม่ไหนวะ โอเคสวย โอ้โหหาไม่เจอ แม่งเอ้ย โอ้โหตายอีกแล้ววะโอเคครับผมไม่ถึงสามสิบวันยี่สิบเจ็ดตัวเจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิม ครับผมประมาณนี้แหละผมยิงยี่สิบเจ็ดตัวนะดูทีมดิโอเคไปละ ปืนก็สวยอยู่นะโอเค